สวัสดีค่ะเด็กๆ นี่ครูนิ่มมาอีกแล้ว ครูนิ่มก็มีนิทาน เกี่ยวกับทะเล นิทานเรื่องนี้นะชื่อว่า น้ำตาทะเล ชื่อเรื่องน้ำตาทะเล เรื่องและภาพอาจารย์ปรีดาปัญญาจันทร์ เอ๊ะใครอยากฟังแล้ว ไปฟังกันเลย
สำหรับโลกที่กำลังถูกทำร้าย ลูกเต่าทะเลตัวน้อย ค่อยๆคุ้ยทรายขึ้นมา แล้วเดินมุ่งหน้า สู่ทะเล ทะเลเรียกหา ลูกเต่าจ๋าลูกเต่าจ๋าเดินมาไวๆคลื่นซัดสาดให้กำลังใจ สู้ สู้ สู้สู้ ทะเลโอบกอดลูกเต่าไว้ เต่าน้อยจึงอบอุ่นหัวใจ เหมือนมีแม่อยู่ใกล้ๆ ปลอดภัยในทะเล เต่าน้อยจึงวางใจ ว่ายน้ำเล่นอย่างสุขใจ เมื่ออยู่ในท้องทะเล ลูกเต่าน้อยเห็นทะเลเป็นแม่ที่ดูแลห่วงใย ให้ที่พักพิงอาศัย ให้ทั้งอาหารหล่อเลี้ยงจนเติบใหญ่ และยังมีเพื่อนในทะเล มากมาย ที่มาคอย ต้อนรับ สายใยของทะเลและสัตว์น้อยใหญ่ เกี่ยวพันกันในท้องทะเล มานานแสนนาน วันคืนเปลี่ยนไป มีบ้านเรือน มีร้านค้า ร้านอาหาร เริ่มมาอยู่ใกล้ๆ แล้วก็มาอยู่ในทะเล ทุกวันมีสิ่งของมากมายทิ้งเกลื่อนหาดทราย ทิ้งลงไป ในทะเล ท้องทะเลกว้างใหญ่ มันได้มีไว้สำหรับสิ่งของที่คนไม่ต้องการ ทะเล จึงส่งสิ่งของเหล่านั้น คืนกลับฝั่ง ดังเดิม วันหนึ่ง ลูกเต่าน้อยที่เติบใหญ่ เดินเข้าไปติดอยู่ในถุงพลาสติกใส ทำอย่างไรก็ออกไม่ได้ ถุงใสบางเหมือนกรงขัง ที่แทบมองไม่เห็น แสงแดดที่แผดเผาอยู่ริมหาด ทำให้อากาศในถุงยิ่งร้อน เต่าน้อยดิ้นรนก็ยิ่งเหนื่อยอ่อน แทบไร้เรี่ยวแรง ได้แต่พึมพำ เบาๆ แม่จ๋า ช่วยด้วย หลายครั้งแล้วที่แม่ต้องทน เมื่อคนทำร้ายแม่ แต่แม่จะไม่ทน เมื่อคนทำร้ายลูก สู้ สู้ แม่มารับเจ้ากลับบ้านของเรา อดทนไว้ สู้ๆ เพื่อนๆในท้องทะเล มาให้กำลังใจเต่าน้อยในถุงใสบางๆ คอยว่ายอยู่เคียงข้าง ไม่ให้อ้างว้าง ช่วยกันหาหนทาง ให้พ้นจากถุงมหาภัย เพื่อนสัตว์ทั้งหลายช่วยกันทำลายกรงขัง หมึกจุดดึงรั้ง โลมากัดถึงสุดพลัง ทุกตัวช่วยกันดึง อย่างมีความหวัง แล้วในที่สุดถุงก็หลุดออกไป เต่าน้อยและเพื่อนๆ จึงว่ายน้ำลึกลงไป ใต้ทะเล ให้แม่กล่อม หวังเพียงกรงขังทั้งหลายจะยังไม่บุกทำลายถึงอาณาจักรใต้ทะเล
เป็นไงคะเด็กๆนิทานของคุณนิ่มสนุกไหม นี่ ถ้าใครอยากให้ทะเลของเรานะคะไม่มีขยะ เราก็ต้องเอาขยะไปทิ้งในถังขยะนะคะอย่าทิ้งลงทะเล สงสารสัตว์ทะเล นะคะโอเคค่ะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย